เดี๋ยวคนทุกท่านกันในช่องอันโซราชาแนลวันนี้เรามาถ่ายคลิปนะคะ ชื่อตอนนะคะว่า เวลาผ่านไปไวจังนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ระหว่างนี้ก็ได้กดใจแชร์กดอะไรกันนะจ๊ะทุกคน ไปดูกันเลย <laughs> วันนี้เราจะมาทำกันถ่ายคัดกันค่ะ เริ่มกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ฉัน นางสาวพิจาราค่ะ เดี๋ยว วันนี้จะสเต็ปโชว์ความเทพกัน ขยับท่าค่ะ ดูนะคะ เช่นแบบนี้ค่ะ เช่นท่านี้ค่ะ แล้วก็ท่านี้ค่ะ ท่านี้ด้วยค่ะ แล้วก็ท่านี้ค่ะ จบแล้วครับ ค่ะ พวกเธอกลับบ้านกันได้นะ พวกเราทำความเคารพขอบคุณค่ะ กลับบ้านกันได้แล้ว ค่ะ กลับบ้านดีกว่า ถึงบ้านแล้วเข้านอนดีกว่า แล้วใส่ชุดนอนไปซ้อม โอ๊ย ทำไมแสบตาจัง อ๋อ เช้าแล้ว งั้นไปอาบน้ำก่อนดีกว่า วันนี้ทำงานเลยเฮ้ยก็ต้องกระโดดไปอีก จึ๊บ อ่า มาแล้วมาแล้วค่ะอ่าขอรับกัน สวัสดีค่ะบัวน่า สวัสดีพวกเธอ มาวันนี้คัดกรองกันนะ เดี๋ยววันนี้ฉันจะเป็นคนคัดเอง ค่ะมาน่า ค่ะนะ เดี๋ยวเมื่อ เดี๋ยว คัดคัด เดี๋ยวนั่งดู เดี๋ยวขอไปกินอาหารแป๊บนึงนะ เดี๋ยวฉันจะคอยจับตาดู นั่งกินอาหารก่อน คนหายนี่ก็อยู่ไกลนะ ยินดีต้อนรับสู่ร้าน แฮลเบอร์ตี้ค่ะ ค่ะ ไม่ทราบรับอะไรดีคะ ขออันนี้ค่ะ ได้ค่ะ ได้แล้ว โห อย่างอร่อยเลย ไปดีกว่า ไปดูห้องน้ำคัดกรองก่อน อืมนั่นเอง หยุดนะคะนี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจ โปรดติดตามชมตอนต่อไป